สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำให้รู้จักโครงสร้างข้อมูลอีกประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งจะพูดว่าเป็นโครงสร้างข้อมูลเฉพาะสำหรับ Python เลยก็ได้ค่ะ เราเรียกว่า Dictionary นะคะ ถ้าเรามาดูที่แถบทางด้านซ้ายนะคะ จะเห็นไอคอนรูปเป็นสีม่วงตรงนี้นะคะ เป็น Dictionary นะคะ Dictionary ในในใน Python นี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ Dictionary ที่เรารู้จักนะคะ ก็คือจะมีคำในการค้นหา แล้วเราก็จะได้ความหมายของคำคำนั้นนะคะใน Dictionary ใน Python นะคะ เราจะใช้คำว่า key เป็น <coughs> เป็นคำที่ใช้ในการค้นหานะคะ ส่วนความหมายก็คือคำว่า value นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองอดูตัวอย่างของการสร้าง Dictionary นะคะ แล้วก็การค้นใน Dictionary ด้วยค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ตัวอย่างที่เราจะใช้ก็คือเราจะรับข้อมูลนะคะ รับข้อมูลที่เป็น ไอ ดี ของนักเรียนนะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ใน Dictionary นะคะ เสร็จแล้ว หลังจากที่เราเก็บไว้แล้ว เราก็จะค้นหาด้วยนะคะ ค้นหาข้อมูล ที่อยู่ใน Dictionary นั้นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นนะคะ ด้วยการที่สร้าง variable นะคะ ขอสร้าง variable ขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะ ชื่อ student นะคะเติม s เพื่อให้รู้ว่าจะเก็บค่าหลายตัวนะคะ คล้ายๆกับ list นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเซตค่าให้ student นะคะ เป็น dictionary นะคะ เป็น dictionary เปล่าๆตัวหนึ่งนะคะ กดเรากดตรงนี้เพื่อเราจะสร้างเป็น dictionary เปล่าๆขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะ ถ้ามาดูที่ text code ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวแปร student ถูกเซตขึ้นมาเป็นปีกกาเปิดปิดแล้วก็ว่างๆนะคะ สัญลักษณ์นี้คือเป็นสัญลักษณ์แทน dictionary นะคะ ตอนนี้เป็น dictionary ว่างๆอยู่ยังไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรับข้อมูลมาเก็บไว้ใน dictionary นะคะ ก็สร้าง variable ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งชื่อว่า ไอ ดี นะคะ เดี๋ยวเราจะรับค่า ไอ ดี นะคะ เราจะเซตค่า ไอ ดี ขึ้นมา โดยการถามผู้ใช้งานนะคะ ถามให้เขา input นะคะ input ไอ ดี ขึ้นมานะคะ ให้ใส่ ไอ ดี เข้าไปแล้วเราก็จะเก็บค่าไว้นะคะ เนื่องจากว่าเราจะเก็บหลายครั้ง เพราะฉะนั้นก็ขอใช้ while นะคะ while ขอใช้ while loop นะคะ แล้วก็ while loop นี้จะทำงาน ก็ต่อเมื่อมันยังเป็นจริงอยู่นะคะก็มาดูที่ operator while ทำงานเมื่อมันเป็นจริงก็จะเห็นว่า while true นะคะ ตรงนี้ที่ text code ตรงนี้นะคะ while true id input เท่านี้นะคะ ทีนี้เราจะออกจาก loop นี้เมื่อไหร่นะคะ ก็คือใส่ if ไว้ว่าถ้าเรา if เราจะมีเงื่อนไขในการที่จะออกจาก loop นี้นะคะ if แล้ว quit loop นะคะ เราจะออกเมื่อไหร่นะคะ ขออันนี้ขยับขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะคะ <coughs> เราจะออกเมื่อไหร่ เนื่องจากว่า id เนี่ยเราจะเก็บเป็น string นะคะที่ที่มีหลาย character เนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเซตไว้ว่าถ้าเกิดว่าความยาวของ id เนี่ยมันไม่ใช่ค่าที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็จะให้ออกจาก loop ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราสามารถใช้ length of ได้นะคะ แล้วก็เอา variable id มาใส่ก็คือความยาวของ id น้อยกว่าเนาะ ตอนนี้ขอเซตไว้เป็น สอง ก็แล้วกันนะคะ ถ้าความยาวของ id นะคะน้อยกว่า สอง เราก็จะออกจาก loop นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขนี้นะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเซตนะคะ เราจะเซตค่านะคะของ key ที่ชื่อว่า key id เนี่ยค่ะ ใน dictionary ที่เราตั้งไว้ว่า student นะ ด้วยค่าด้วยด้วยสิ่งที่ด้วยค่าค่าหนึ่งนะคะ ตอนนี้ค่านั้นเราก็จะถามเราจะรับมาจาก user อีกเหมือนกันนะคะ ก็คือให้เขา input name เข้าไปนะคะ input name เข้าไปนะคะอ่ะตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะสำหรับการรับข้อมูลมาเก็บไว้ใน dictionary นะคะ เดี๋ยวถ้าเราไม่แน่ใจนะคะ เราลอง print ออกมาดูก่อนก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราจะให้ print print dictionary เลยนะคะ print student ออกมาให้เราดูว่าหลังจากที่เราใส่ไปแล้ว student ที่เราได้คืออะไร เดี๋ยวตรงนี้เราลองรันข้อมูลดูก่อนก็ได้ค่ะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ให้ input id สมมุติว่า หนึ่ง สอง สาม นะคะ ชื่อ เจน นะคะ แล้วก็ สอง สาม สี่ นะคะ ชื่อนุ่นนะคะ แล้วก็ สาม สี่ ห้า นะคะ ชื่อโบนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเออขอสัก สาม เป็น เป็น สาม ตัวอย่างก่อนละกันนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะออกจากลูปนี้นะคะ ที่เราเขียนไว้ก็คืออความยาวของ id เนี่ยน้อยกว่า สอง สมมุติว่าเราใส่แค่ตัวเดียวนะคะ ก็จะจบลูปนี้นะคะ แล้วก็จะทำคำสั่งสุดท้ายก็คือให้ print ก็คือ print student ก็จะ print ออกมา นี่คือ element แรกนะคะ เราคั่นด้วย comma element แรกก็คือตรงนี้คือ id ตรงนี้คือ name นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็น key ของ dictionary นี้ ส่วนอันนี้เป็น value ของ dictionary นี้นะคะสำหรับ dictionary นี้ก็จะมี สามอ่าเรียกว่า element ก็แล้วกันนะคะ สาม element นะคะ ตามนี้ค่ะ โอเค ถ้าเราลองมาดูที่ text code นะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มต้นนะคะ เทียบกันกับตรงนี้นะคะ กับบรรทัดกับกับบล็อกสีส้มตรงนี้นะคะ ก็คือเราเซตค่าให้ variable เป็น dictionary ว่างๆนะคะ ตรงนี้เป็นคอมเมนต์นะคะ ว่าเก็บข้อมูลไว้ใน dict นะคะ สิ่งที่เราทำก็คือ while true นี่นะคะ แล้วก็ข้างใน while true ก็คือเรา set ไอ ดี ให้ชื่อให้ให้รับ input นะคะจาก user นะคะ เสร็จแล้วเราก็มี if นะคะ if ตรงนี้เราใช้ว่า length of ไอ ดี ใช่ไหมคะ ก็จะมีอันนี้ก็คือความยาวของ ไอ ดี น้อยกว่า สอง ก็ให้เบรกเลยก็คือ quit ออกจาก loop นี้นะคะ ส่วนถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะคะ ก็ให้มาทำก็คือให้เซตค่าของ student ที่ key ชื่อว่า ไอ ดี เนี่ยแหละ โดยให้รับ input จาก user นะคะเข้าไป เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือสั่งให้ print student นะคะ โอเค ตรงนี้เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรับข้อมูลมาเก็บไว้ใน dictionary นะคะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ ขั้นถัดไปก็คือเราจะทำการค้นหาข้อมูลใน dictionary นะคะ ก็จะทำคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นขอ copy ตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ copy ตรงนี้ออกมา อ่ะเราจะเนื่องจากว่าเราจะให้สามารถค้นหาได้หลายครั้ง เพราะนั้นเราก็ใช้ while true อีกเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้แทนที่จะเป็น input ไอ ดี ก็เป็น find ไอ ดี ก็คือจะให้หา ไอ ดี อะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขในการออกจาก loop เช่นกันนะคะ ก็จะยังเป็นอันนี้อยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ เพราะตอนเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยขอเลือกใช้เป็น if else ก่อนนะคะ แล้วก็ใน if แรกเนี่ยก็ให้เป็นเงื่อนไขในการออกจาก loop เช่นเดียวกันนะคะ เพราะนั้นขอ copy ตรงนี้มาเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็ขอทิ้งไปนะคะ ทีนี้เงื่อนไขที่ สอง ที่อยากให้เช็คก็คือว่าถ้าเราเราจะหา ไอ ดี นะคะ เราจะค้นหาเราจะถามก่อนว่าถ้ามี ไอ ดี นี้อยู่ใน dictionary เนี่ย เราถึงจะค้นหานะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปที่ dict นะคะ เราจะมีตรงนี้ว่าถามเราสามารถเช็คได้ว่ามี key นั้นน่ะอยู่ใน dictionary นี้หรือเปล่านะคะ เพราะนั้นเราจะถามว่า key ไอ ดี นะคะ ที่เราจะรับมาจาก user เนี่ยอยู่ใน dictionary ชื่อ student นี้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีอยู่นะคะ เราก็จะให้เขา print นะคะ print ค่าของ ไอ ดี นั้นออกมานะคะ ค่าของ ไอ ดี นั้นก็คือ value of key นะคะ ให้ print value of key key ที่เราต้องการคือ key ที่เราใส่เข้าไปคือ key ที่เก็บไว้ใน ไอ ดี ใน dictionary ที่ชื่อว่า student นะคะ โอเค เพื่อความไม่งงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เราก็จะ เพราะเรารู้อยู่แล้วนะคะว่า ไอ ดี นั้นเก็บชื่อไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ขอให้พิมพ์ว่า name is ก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะได้ค่าของ ไอ ดี นั้นออกมา แต่ถ้าไม่ตรงกับเงื่อนไขนี้ และไม่ตรงกับเงื่อนไขนี้นะคะ ก็จะให้ print นะคะว่า There is no I D no uh, match I D โอเค there is no match I D นะคะ เท่านี้นะคะ เพราะนั้นใน while loop ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น while loop ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลใน dictionary นะคะ ถ้าเราลองมาดูนะคะใน text code เนาะ ก็จะเห็นว่านี่คือ while true อันที่สองนะคะ เหมือนกันก็คืออเราจะทำไปจนกระทั่งเราเราจะทำไปเราจะ repeat ไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังเป็นจริงอยู่นะคะ แล้วเราก็ <coughs> เซตค่า ไอ ดี นะคะ <coughs> กำหนดค่า ไอ ดี อันใหม่โดย โดยให้ผู้ใช้เนี่ย input เข้าไปในค่าที่ต้องการจะหานะคะ แล้วก็เรามีเงื่อนไขแรกว่าถ้าเกิดความยาวของ ไอ ดี น้อยกว่า สอง เนี่ย ก็ให้ออกจาก loop นี้นะคะ ส่วนเงื่อนไขที่ สอง ก็คือเราเช็คก่อนนะคะว่า ไอ ดี ที่รับมานั้นน่ะอยู่ใน dictionary ของเราหรือเปล่านะคะ ถ้าอยู่ก็ให้ print name นะคะไป print value ของ ไอ ดี นั้นออกมานะคะ คือตรงนี้นี่คือการใส่ค่า value หาเอาค่า value ออกมานะคะของ ไอ ดี ของ value ของ dictionary ชื่อ student ที่ใช้ key ว่า ไอ ดี นะคะ ส่วนถ้าเกิดไม่ตรงทั้งสองเงื่อนไขนี้ก็ให้ print เลยนะคะว่าไม่มี ไอ ดี ที่ match กันนะคะะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าทำงานยังไงนะคะ โอเค เริ่มต้นด้วยการใส่สร้าง dictionary ก่อนนะคะ ก็ใส่ input ไอ ดี หนึ่ง สอง สาม นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ชื่อเจนนะคะ สอง สาม สี่ นะคะ ชื่อนุ่นนะคะ แล้วก็ สาม สี่ ห้า นะคะ ชื่อโบนะคะ ชื่อโบนะคะ ขอเก็บเป็นตัวอย่างให้ สาม ตัวก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อที่จะออกจาก loop นะคะ เราก็ใส่ ไอ ดี ความยาวของ ไอ ดี ที่น้อยกว่าหนึ่ง ตัวตัวอย่าง เอ้ที่น้อยกว่าสองนะคะ เราอาจจะใส่ หนึ่ง ก็ได้ หรืออาจจะใส่ สาม ก็ได้ โอเค พอ สาม ปุ๊บ เราก็จะออกจาก while loop อันแรกนะคะ ทีนี้ก็มาถึง while loop อันที่ สอง ก็คือเราจะค้นหา ไอ ดี สมมุติว่าเราจะค้นหา ไอ ดี หนึ่ง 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 ซึ่งไม่มีอยู่นะคะ ก็จะโชว์ข้อความก็จะปริ้นออกมาว่าไม่มีไม่มี match ไอ ดี อยู่ในนี้นะคะ สมมุติว่าเราจะหา หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็จะปริ้นว่าว่า name อ่า name is Jane นะคะ แล้วก็ลองถัดไปนะคะ ก็จะปริ้นออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการออกจาก loop เราก็ใส่เราก็ใส่ไปที่ใส่ให้น้อยกว่า ให้ให้ใส่ character ที่มีความยาวน้อยกว่าสองนะคะ ก็ใส่ ห้า ก็ได้นะคะ ก็จะจบ loop นี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ของการใช้งาน Dictionary นะคะใน Python ค่ะ ก็เท่านี้ก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ